สวัสดีจ้ะพี่น้อง แล้วทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกินแล้วค่ะ ก็จะมีส้มตำ ตำซั่วพี่น้อง ไก่ย่างอันนี้ของน้องชายดอก ไก่ย่างซื้อมา อันนี้ตำกุ้งฝอยเด้อจ้ะนี่ อันนี้ตำกุ้ง โอ้ย แสงคือบ่ได้แท้พี่น้อง ตำกุ้งฝอย
ใช่ ว่าไปเก็บผัก
อันนี้กุ้งผ้า
ไปจะพูดเลยสอง
อันนี้ต้มปลานิล คลิปก่อนๆ นู่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขั่วดักแด้ มา มากินนำกัน
นี่เด้
ทุกอย่าง เอาเลย ลงมือเลย ลงมือเลย ทุกคน
ใบหนึ่งนี่ ตักอันนี้อีก
เออ อาจารย์มาอีกใบหนึ่ง
โอ้ย ตัวกันนะ บอกบ่ได้ ขาเขาบ่ได้
ดึงออกบ่ได้บ่
ต้องดึงตัวไป ขานี่มันยับบ่ได้
บ่
มันลงล็อก โอ้ มันขวาง
อุ้ย แสงคือบ่ได้แท้เนาะ คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวจะซูมหาแสง
พี่
น้อง พี่น้องจ๋า พามา มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ขั่วดักแด้ กุ้งผ้า ส้มตำ ตำกุ้งฝอย
เอาอีกว่าตำมงอ่ะ
โอ้ย จานเดียวนั่นก็พอละ
แล้วล่ะ มีนี่แล้วล่ะ
มามามา พี่น้องผู้เพิ่นอยากกินกุ้งผ้า เสี่ยวยายสุมน่ะ สาวสวยขอนแก่นนี่ นี่สาวขอนแก่น สีดำนั่นสาวขอนแก่น อันนั้นสาว โอ้ย
เพชรบูรณ์
สาวเพชรบูรณ์ ลายดอกนั่น ที่ดอกดอกนั่นเพชรบูรณ์ เอานั่งนั่งกินกินกิน ลงมือเลยทุกคน มาแม่อ้อย
เอาย้ำมัน
ไอ้อ้อยกินหยังได้
เอากินได้เบิด
บ่ เอาอะ นั่งพี่น้อง โซโล่เลย
กินเต็มหมด
มา มาเลย ลุยเลย
นางงามบ่เขาบ่
เออ เดี๋ยวเขาอยู่ มันออกจาก กุ้งมันตาย กุ้งมันพันตาย มันเสร็จออกจากปาก
มีแต่เนี่ยแซ่บๆ ได้พี่น้อง โอ้ย แสงโทรศัพท์นี่ อ่ะ ให้น้อง
แล้วสิเปลี่ยนไปแล้วแท็บไปอยู่
ไม่แท็บนะ
สิเอาหยังมาแท็บเนาะ
ไม่แท็บ
ปกติแท็บ
หลายคนพี่น้องพุ่น ทักทายพี่น้องเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำ
ตอนนี้สาวศรีเกษเสื้อขาว เอาวันไหม สาวกาฬสินธุ์ สวัสดีไหม
สวัสดีไหมจ๊ะ
สวัสดีท่านผู้ชม สาวกาฬสินธุ์สิ้นรัก นี่
พี่น้องกินข้าวนำกัน
อันนี้
เสือ
บอกว่ามันเกี่ยวกับความ
เสือลายสาวเพชรบูรณ์ เสือลายดำนั่นสาวขอนแก่น
มาทุกจังหวัดเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ฝั่งนี้ศรีสะเกษล้วนๆ อ้อยต่อยเลย อ้อยต่อย
ค่ะ อิหยังก็กุ้งฝอย
กุ้งตำกุ้งฝอย แล้วก็จะมีกุ้งผ้า ส้มตำ ต้มยำปลา
เอาน้ำปลาบ่
สิกินข้าวก็กินเนาะพี่น้อง
ข่อยปั้นกินกับกุ้ง
มามามา
บ่เป็นหยัง ข่อยกินได้
หนูขอสอนอันหนึ่งเนี่ย โอ้ยสันบ่มักสอนเนี่ยนี่เลย
ถ้ามันมีแต่นี้
บอกโอเค นี่เนาะไต่ต้มปลา
บัดนี้สิ
โอ้โอ้
ว่ามาห่อข้าวต้มอยู่เท่าละข้าวต้มเนี่ยบ้าน
กินอิ่มก่อน
บ่มันสิเมาก่อน
พอดีล่ะนั่งห่อก็ย่อย
ห่อ
ขนมต่อได้อีก
หนึ่งข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ยมันหนึ่งข้าวเดียว
20 นาทีก็สุกแล้ววะ สำคัญห่อ
จะได้อร่อยพี่น้องเอ้ยมามามาผักอาจสิน้อยเนี่ยเด้
ห่อบ่ได้หรอกเด้อของห่อบ่เป็น
ยังห่อเอง
สิเฮ็ดจังอื่นให้
เออรอให้ใส่ใส่ให้เอา
ปั่นปั่นรอว่าติ
ปั้นใส่ปั้น
มันห่อได้เหรอ
ห่อได้ไหม
สอนให้แน่ปะสอนวิธีห่อ
ขนมเบี้ย
ขนมน่ะ
เอาให้รอดก่อนเถอะเจ้าของ
อืม
ตั้งบ่เพิ่นเลยนะ
ของยังสิบ่รอดอยู่ติ
ลองเบิ่งดูก่อน
เออเบิ่งแป๊บเดียวก็เป็น
เป็นจะกินบ่พี่น้องอาหารสุดยอดได้จะแน่แซ่บๆสุดเท่านั้น
เต็มใจบ่น่ะเต็มใจบ่
ก็ใจหลาย
เบิ่งหยัง
ยายสุ่มยายสุ่มสิบ่ได้ทายด้นเด้อพี่น้องยายสุ่มสิคือกินแหม
เต้ย
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง มามามากินข้าวแลงข้าวแลงเลยนี่พี่น้องข้าวแลงข้าวแลง
แล้วแต่ยังบ่เผ็ด
เด็กก็แซ่บ
นั่นเผ็ดแต่มันอันนี้
เออ มันมีตัวตัดเผ็ดอยู่ดอก
มันใส่กันเลย
แซ่บ
แซ่บบ่ปะ
กินตำกุ้งแซ่บอันเผ็ดแล้วมากินกับอันนี้แต่บัดนี้
นัว
ตำแซ่บเลย
นัวใส่กันนัวหอม
มันจะเนี่ยแซ่บ
ฉันใช้มือปั้นเลยนะ
ๆต้มปลาก็แซ่บแซ่บเนื้อปลาเขาดีแห้งเนาะ
อุ้ยอะไรเนี่ยไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
ลองกินดู
ชิมดูก่อนนะ
ไปล่ะ
ก็ไม่อร่อยเลย
อืม
ไม่เข้าท่าเลย
อืมนี่ล่ะพี่น้องแล้วจะลิ้นนั่นสุดยอด
เดี๋ยวกูก็ยัน
ไม่เคยเลย
เอาจักเทือให้แน่อีหมอ
มันไม่ติดไว้นะกูก็ยัน
เอาจักเทือให้เฮาเนี่ย
ไม่เคยเลย
มาเด้อไม่เอ้ยเขา
ยังเอากอบ
อย่างงี้มา
มาหม่
บอกเก็บเสื้อผ้ามาอยู่วีเลยเขา
ำทำห้องให้เลย
มันมามีหมอนะ
ก็ว่าเอาเงินมาวางมันกลับเอาเงินมาสิเฮ็ดให้วางมันเอาเงินมาสิเฮ็ดให้ว่าซั่น
ทำห้องเลย
เออเอาเงินมาแค่นั้นน่ะอยู่ที่เงินน่ะไม่มีปัญหา
ขึ้นเสาเอกให้เลย
อืม
เขาโทรไว้สิคือ
ทะเลาะกันแล้ว
ถ้าเอาไม่เห็นมัน
แม่มีแล้วพี่น้องโสเหลกันเนี่ยล่ะ
กูมาคืนเขาโทษ
เขาโทรบอกให้อีลุง
โสเหลกันพี่น้องจังซี่ล่ะทะเลาะกัน
เรียนหนีบ่ทันมือเจ้าเอก
เสือด้านมันเซียวยายสุ่มเสีย
มันเป็นหยังสิ
เสียเสียเสียไล่ดองอันเซียวผู้เสียขาวนี่จานนี่
มันเป็นหยังมาตีมันก็ยังว่ามันคิดเอามันคิดเรื่องหยังบ่เพ่นมันทะเลาะกับผัวมันก็พยายาม
ก็ยังว่ามันคิด
มันทะเลาะกับผัวมันสิ
เออมันก็จังมาทำกันดีๆอยู่มันสิคิดเรื่องหยัง ก็ยังว่ามันคิดบ่
ขำๆ เนาะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง คลิปกินข้าวแลงจ้ะ ไปแล้วค่ะ อาหารการกินอย่างที่สุ่มทำให้ดูละจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
มันคิด มันคิดอีหยังล่ะ